ได้เลย <laughs> คนแรกก็โอ้อะไรนะซูเปอร์แมนโอ้โรบินฮูดคนที่สามโอ้ sorry <laughs> ผู้หญิง <chuckles> โดนหน้าผาก <chuckles> คนอื่นก็เขาโดนลูกแอปเปิลใช่ไหมไอ้นี่โดนหน้าผากเลย sorry เลยอะ <chuckles> จบ <chuckles> จบข่าวเลย <chuckles> เล่าให้ฟัง <laughs> เล่าเรื่องนี้มันยังมีเสียงหัวเราะมั่งเนาะใช่ไหมเล่าเรื่องผียังมีเสียงหัวเราะเนาะแต่ถ้าเล่าเอ้ยเล่าเรื่องเนี้ยตลกยังมีเสียงหัวเราะเนาะเล่าเรื่องผีไม่มีเลยเนาะ อยู่กันชั่วโมงก็พอเนาะ <laughs> อนิจจา นิจจัง <laughs> สุขใดจะเสมอเท่าฉันมีเธอเป็นคู่ร่วมใจ ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ราตรี ดังแผ่นน้ำ เอาเรื่องแท็กซี่ขี้เมาไหมคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องแท็กซี่ขี้เมาให้ฟัง แท็กซี่สามคนน่ะเอ๊ยไม่ใช่แท็กซี่ขี้เมาคนขี้เมาอ่ะคนเมาอ่ะมาขึ้นแท็กซี่อ่ะแท็กซี่ก็รับ คนเมาสามคนขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ก็รับ <coughs> แท็กซี่ก็บอกเห็นแท็กซี่เห็นไอ้สามคนนี้เมาอ่ะเมามากอ่ะ กระจองงอแงน่ะพูดไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยแท็กซี่ก็ ขี้โกงเปล่าไม่รู้หรือมันฉลาดไม่รู้ฉลาดกับขี้โกงนี่ไม่รู้มันห่างกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันก็ <coughs> สตาร์ทรถเลยทำสตาร์ทรถเลยสตาร์ท สตาร์ทสักพักหนึ่งอะ สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทไอ้พวกเมานี่ก็เมาปิ้นเลยอะหลับหลับจะหลับแลไม่แลแล้วเมา สตาร์ทรถสักพักหนึ่งอะสตาร์ทแบบอยู่กับที่อยู่นั้นนะไม่ได้ขับไปไหนนะสตาร์ทนะ แล้วเดี๋ยวก็หยุด ดับรถนะ <chuckles> อา <clears throat> นั่นน่ะพอดับรถแล้วก็บอกว่า ถึงแล้วครับท่าน300 บาท <chuckles> ไอ้พวกนั้นก็ ไอ้เมาคนแรกก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไวไวไวถูกใจไอ้คนที่สองก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้คนที่สามน่ะแบบ ขึ้นไปนั่งเลยอะคือเมาอะก็เมาเมากว่าเพื่อนมั้ง เออ แล้วไอ้ก็ไอ้เนี่ยเขานั่งอยู่ข้างหน้าอยู่นะเขยิบไปใกล้ๆคนขับ ตบหัวเลยตบหัวเลย <chuckles> ตบหัวไอ้คนขับเลยไอ้คนขับตกใจนึกว่าในใจว่าเฮ้ยไอ้นี่มันต้องรู้ทันเราแน่เลยเนี่ยว่าเราไม่ได้ขับไม่ได้ออกรถแล้วก็เราแกล้งสตาร์ทแล้วจอดน่ะมันต้องรู้ทันแน่ก็นึกตกใจอยู่ในใจแต่มันใจดีสู้เสือก็ไม่ได้พูดอะไรมีอะไรเหรอครับท่าน <chuckles> พูดเพราะเนี่ยนะมีอะไรครับท่าน โอ๊ยมึงจะขับรถไวขนาดนี้คราวหลังขับรถให้มันช้าๆหน่อยนะ อุ๊ยเบรกหัวทิ่มเลยอะ <laughs> ไอ้นั่นมันตก <laughs> ไอ้นั่นนึกในใจตอนแรกก็กลัว <laughs> ไปตบหัวตบหัวเบรกหัวทิ่มเลยคราวหลังขับไวๆหน่อยนะแท้ๆรถไม่ได้ขับไปสตาร์ทอยู่กับที่อะนะ <laughs> ตี 1แล้วนอนก่อนค่ะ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  Good night นะคะพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ไปทำงานนะคะ <chuckles> ขอบคุณนะที่มาคุยกันคุยไปทำงานไปด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good night นะคะฝันดีค่ะเดี๋ยวก็ลง stream เหมือนกันเพราะว่าจะไม่ stream นานแล้วค่ะ <chuckles> เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอเหมือนกันพรุ่งนี้หมอนัดไปเจาะเลือดน่ะว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ว่าต้องนอนไวหน่อย <chuckles> ค่ะค่ะ Good night ค่ะขอบคุณนะคะ